ดูครับ
ต้องเกรงแขน
อะไรกัน
ต้องเกรงแขนหน่อย
โอ้โห
ไม่ค่อยได้เล่น
ไบร์ท ไม่เป็นไร ไบร์ทข้างบนข้างบนแน่นขนาดนี้ครับ
เดี๋ยวครับก็ระหว่างนี้นะฮะเราโชว์ติดอ่าอะไรนะ headset ก่อน
ครับผม ก็เดี๋ยว
ข้างบนแน่นข้างล่างอ่ะ นี่โหข้างล่างก็แน่นครับ เตะบอลบ่อยเตะบอลบ่อย
อ๋อเราก็เข้าใจว่าตรงนั้นสวย ถ้าตรงนั้นน่ะแน่นอยู่แล้ว
ครับผมก็
สำหรับเพลงต่อไปนะฮะ ใส่มาอย่างนี้ก็รู้แล้วแหละว่าเราจะทำอะไรนะครับผม ก็เดี๋ยว มาสนุกกันต่อเลยดีกว่านะฮะมา